What that อุ๊ย เดี๋ยวนะ เขามีตุ๊กตาอยู่ด้านหลังด้วย ตัวนี้คือผีอะไรใครรู้บ้างนะคะ มันถือมีดไปด้วย น่ากลัวทีเดียว สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกกัน และวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะ มหาลัยมหารักเป็นแบบคนไทยสร้างนั่นเองนะทุกคน และมันมีการอัปเดตคืออัปเดตบ้านผีสิงนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอีกนะคะว่าในเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนแห่งการปล่อยผีนะคะ หรือว่าเดือนแห่งวันฮาโลวีนนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปอัปเดตนะคะว่าในแบบนี้เนี่ยมันอัปเดตบ้านผีสิงขึ้นมาจะน่าเล่นแล้วก็สนุกขนาดไหน จะบอกก่อนนะคะว่าในแบบนี้เนี่ยพี่นิวเคยเล่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้มันมีการอัปเดตเลยเข้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเค ไปเล่นกันเลย ก็ละค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปเอ่อมหาลัยมหาลักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าในแมปนี้มันมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายทีเดียวนะ อย่างตรงนี้ตอนแรกเนี่ยไม่มีน้ำขายนะ ตอนนี้มันก็มีน้ำขายแล้ว มันมีน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรดีล่ะ เป็นน้ำเหล้าก็แล้วกันนะคะซึ่งมันไม่ควรมาตั้งในมหาลัย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นในเกมนะคะ ก็ถือว่าเข้ามาขายได้ มีน้ำนาลีลำพึง โดไม่รู้ล้มแล้วก็มากระทืบโลงนะคะ ราคาเอ่อจอกละยี่สิบบาทนะ ได้แค่มาจอกเดียวอ่ะสมมติพี่นิวดื่มสักน้ำแล้วกันนะอ่ะเอาม้ากระทืบลงแล้วกันนะคะ เป็นยาดองยาดอง กินยังเนี่ย ฮะ กินแล้วเหรอบอสแดดนี่คือกินแล้วเหรอเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะเราก็ทำการดื่มยาดองนะคะ โอ้โห อร่อยทีเดียวนะคะ โอ้ เราเจอเจ้าของแมปด้วยนะคะ นี่ค่ะ คนนี้เป็นเจ้าของแมปกำลังทำการทุบแมปหรือว่าสร้างแมปอยู่เลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองดื่มยาดองมากระทืบลงแล้วก็วิ่งไวปุ๊ดปาดมากเลยทีเดียว <laughs> ยาดองกระทืบลงนี่มันดีจริงๆเลยนะคะ จะเห็นว่าในมหาลัยมหาลักษ์เนี่ยตกแต่งเป็นธีมวันฮาโลวีนนะคะ ก็ผู้สร้างเนี่ยกำลังแบบว่าเพิ่งเริ่มทำหรือเปล่า ตัวนี้มีแท่งไฟด้วยนะคะ แท่งไฟฟรีทุกคนเนี่ยเป็น light stick เนี่ยแบบนี้นะ ดูดี ตอนนี้พี่นิวมีตังค์อยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ คนที่มีตังค์เยอะที่สุดมีถึงล้านเดี๋ยวนะล้านแปดเลยเหรอ มีตังค์ล้านแปดนะคะ โอ้โห ใครจะไปคิดว่ามีตังค์ตั้งล้านแปดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่านะบ้านผีสิง ไม่รู้ว่าผู้สร้างเนี่ยสร้างยังไงแล้วก็สร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ บ้านผีสิง บ้านผีสิง อันนี้คือเราเข้ามาในตัวมหาลัยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนู่นไง บ้านผีสิงอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เรากินม้ากระทืบโลงมาแล้ว เราวิ่งไวแน่นอน จะเห็นว่าตรงนี้เป็นศาลาสำหรับคนนั่งนะคะ แบบว่าให้นักศึกษามานั่งอะไรแบบนี้นะ ตอนแรกไม่มีนะคะ ผู้สร้างเนี่ยได้ทำการอัปเดตขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงเอ่อบ้านผีสิงแล้วกันดูสิคะไม่มีใครมาตรงโซนบ้านผีสิงเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปในบ้านผีสิงกันเลยดีกว่าบึ๊บเข้ามาแล้วนะคะไงมองซ้ายมองขวาคือผีนะคะเข้าไปดูแล้วกันเข้าไปดูได้ไหมเข้าไปดูไม่ได้นะคะได้แต่ยืนมองตรงนี้นี่ค่ะมีผีทุกรูปแบบเลยนะคะผีหัวขาดก็มีผีถือขวานโอ้โหด้านนี้ก็มีผีนะทุกคนผีอะไรเนี่ยโอ้โหผีเยอะแยะผีแดกคูล่าก็มานะคะสุดยอดอ่ะลองเข้าไปกันดูด้านไหนดีอ่ะด้านนี้แล้วกันนะคะปึ๊บอุ้ย What that อะไรเนี่ยโอ้โหขังมันไว้นะคะคือตอนนี้ผู้สร้างเนี่ยได้ขังผีไว้นะ ผีแกรนนี่ก็มานะทุกคนต่อมาเป็นผีแดคูล่านะคะนี่ผีแดคูล่าผีอะไรอ่ะโอ้โหสเลนเดอร์แมนสเลนเดอร์แมนก็มาทุกคนนะแต่ผู้สร้างได้จับมันขังไว้ What that อุ๊ยเดี๋ยวนะเขามีตุ๊กตาอยู่ด้านหลังด้วยตัวนี้คือผีอะไรใครรู้บ้างนะคะมันถือมีดไปด้วยน่ากลัวทีเดียวอะไรผีโครงกระดูกคะเนี่ยน่ากลัวมากเลยดูนูบสิโอ้โห นี่คือผีโครงกระดูกส่วนด้านนี้นะคะผีที่ทุกคนคุ้นเคยดีเป็นผีอิดนะคะหรือว่าผีตัวตลกนั่นเองผีคราวนะคะ ก็มาด้วยนะยืนถือลูกโป่งอยู่อ่ะไปด้านนี้กันนะคะอีกด้านหนึ่งวู้ อุ้ยอันนี้เป็นเขาวงกตเลยนะคะมีไฟฉายให้ด้วยนะคะไฟฉายแบบว่าเผื่อเราเดินไปเจออะไรมืดๆแบบนี้ โอเคอันนี้เป็นเขาวงกตเลยอะทุกคนว้าตัวอะไรโอ้คนโอ้โหนึกว่าผีโผล่มามีตัวอะไรปะเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวนะอุ้ยทุกคนเดี๋ยวนะดับไฟแป๊บ เห็นปะคะนั่นโอ้โหนี่มันฆาตกรไมเคิลเมเยอร์นี่ให้ตายเถอะแล้วก็ไม่ไปดิเพื่อนจะเจอตัวอะไรอีกปะเนี่ยหมดหรือยังเอ้า หมดแดดเอาออกมาได้แล้วนะคะเขาวงกตมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนโอเคหลังจากที่เราไปสำรวจบ้านผีสิงเสร็จแล้วนะคะก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรมากต่อไปเราไปไหนกันต่อดีงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปที่มหาลัยดูดีกว่านะคะมหาลัยตรงนู้นนะทุกคนนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่มหาลัยแล้วกันนะ What that นี่คืออะไรสีเขียวนี่คืออะไรเนี่ยเหมือนกับว่ามหาลัยนะคะถูกเอ่อฮาโลวีนครอบงำนะ <laughs> ดูดิอะไรก็ไม่รู้นะเขียวๆนะคะมีหยักใยแมงมุมด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูเอ่อชั้นบนกันนะคะอ๋อลืมไปว่ามันมีชุดนักศึกษาให้เราใส่ด้วยนะคะครั้งที่แล้วเนี่ยพี่นิวใส่เป็นเอ่อชุดแบบนี้ ชุดนักศึกษาแบบนี้นะคะ อันนี้มีชุดมาใหม่เพิ่มเติมมาเนี่ยอ๋อมีชุดอาจารย์มาใหม่ๆเพียบเลยนะทุกคนอารมณ์เหมือนเป็นชุดพละอะไรแบบนี้นะแต่เป็นชุดพละเวอร์ชั่นมหาลัยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเครื่องแบบพิเศษเฉพาะฮาโลวีนเฮ้ยนี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไม้กายสิทธิ์ด้วยนะคะตรงนี้นะคะนี่นี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์นี่นะ What that คืออะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มานะทุกคนสุดยอดเลยอ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็คิดว่าในมหาลัยเนี่ยไม่น่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมาจากแต่ก่อนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไปกันนะคะไม่ทราบว่ามีเออเขาเรียกว่าอะไรอะไม้กวาดไหมแบบว่าบินไปเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ดูแล้วไม่น่ามีไม้กวาดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาตรงนู้นกันนะคะนี่เลยตอนนี้มันมีบันไดขึ้นไปบนเขาแล้วโอเคเราก็จะมาขึ้นบันไดกันตรงนี้นะคะเนี่ยแบบนี้เลยเดี๋ยวนะทำไมเป็นแบบนี้ คืออะไร ขึ้นไปไม่ได้เหรอผู้สร้างยังไม่ให้ขึ้นไปนะคะเอาทำไมตัวเราลอยแบบเนี้ย คืออะไร What that เดี๋ยวนะหรือว่าเป็นเพราะว่าเรามีไม้กายสิทธิ์ไม่ใช่ What that ทุกคนช่วยด้วยทำไมตัวเราลอยแบบนี้ใครก็ได้ช่วยทีโอ้โหให้ตายเดี๋ยวผีอำปะเนี่ยผีอำแน่นอนเดี๋ยวนะตัวลอยเลยจนพี่นิวต้องเข้ามาในเกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะก็นะทุกคนไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ภูเขาลูกนั้นกันงั้นเดี๋ยวเราจะลองเดินกันไปใหม่นะคะอันนี้เดินทะลุป่ามาเลยนะคะอุ้ย what that อ๋อตรงนี้เป็นแคมปิ้งนะคะจำได้ตรงนี้จะเป็นสถานที่แคมปิ้งอุ้ย ใครแอบอยู่นั่นน่ะนั่นมันฆาตกรไมเคิลเมเยอร์นี่โอ้โถมาแอบอะไรตรงนี้ตกใจหมดเลยนะ เดี๋ยวนะเราลองขึ้นเขาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะไม่รู้ว่าในรอบนี้จะขึ้นได้ไหม อ่าขึ้นได้แล้วนะคะเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยตอนนี้เราสามารถขึ้นเขามาได้แล้วนะโอ้โหสูงมากเลยทีเดียวทุกคนขึ้นมาสูงมากเลยนะอันนี้เรียกว่ายอดเขาเลยก็ได้และตรงนี้มีแบบว่าการประดงประดับไฟด้วยนะโอ้โหสวยงามมันเป็นร้านอะไรสักอย่างโอ้ยเหมือนกับว่าเป็นร้านขายอาหารนะคะด้านบนนี้จะบอกว่าตอนแรกไม่มีนะคะมันคือมหารักคาเฟ่โอ้โห มีการอัปเดตร้านอาหารขึ้นมานะทุกคนมีเค้กครูมีเค้กมีมากะลองนะมีน้ำผลไม้เห็นแล้วก็น้ำลายใหญ่สามารถซื้อกินได้นะคะตรงนี้นะคะเอ่ออันนี้อย่างพี่เนี่ยจะซื้อเป็นเค้กแล้วกันนะคะราคาสี่สิบห้าบาทสตรอเบอรี่เค้กนะคะกินได้เลยนะ เนี่ยกินได้เลย โอเคพอก่อน <laughs> เฮ้ยอร่อยมากเลยทุกคนตบท้ายด้วยเอ่ออะไรเนี่ยกาแฟนะคะอันนี้คือกาแฟนะทุกคนนะก็มีกาแฟให้เราดื่ม อ่าชื่นใจคล่องคอนะคะแล้วก็มีวิวให้เรานั่งชมบรรยากาศแบบนี้นี่สวยมากเลยทุกคนนะ เดี๋ยวนะด้านล่างนี้ด้านล่างนี้เป็นแบบว่าพื้นใสๆนะคะก็สามารถมานั่งลงนั่งเล่นได้นะคะนี่ค่ะมายืนเกาะกระจกมองพิงได้มีท่าทางแอนิเมชันด้วยไม่รู้ว่ามีกี่ท่าทางนะคะอุ้ยเกือบตกอย่าตกเด้อถ้าตกนี่คือร่วงด้านล่างเลยนะคะก็มีแค่ท่าทางเดียวเป็นท่าทางเอ่อยืนเกาะกระจกอ๋อมีท่านั่งด้วยนะคะท่านั่งตรงนี้ก็มีโอ้โหดูด้านล่างแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเกมก็สามารถโดดได้นะว้า วโอ้ยโหน้ำลึกทีเดียวนะคะจะบอกว่าในมหาลัยนี้เนี่ยมีแต่ตอนกลางคืนเหรอคะกลางวันไม่มีจริงๆนะทุกคนเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังว่ายน้ำนะคะคลองยาวมาก <laughs> คลองแสนแสบนะทุกคนคลองยาวมากๆเลยนะคะโอ้โหยาวจริงๆก็ละค่ะวันนี้นะเราก็ได้มาทำการอัปเดตในแมปมหาลัยมหาลักษ์นะคะซึ่งเอ่อมีการสร้างบ้านผีสิงขึ้นมานะคะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าผู้สร้างเนี่ยได้ทำการอัปเดตสมบูรณ์แบบหรือยังเพราะว่าพี่นิวก็ได้เข้ามาก่อนนะคะก็นี่เลยจะบอกว่าแมปนี้ดูใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะนับวันเนี่ยยิ่งอัปเดตดีนะทุกคนถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะคะผู้สร้างเป็นคนไทยแล้วก็สร้างเก่งมากๆเลยเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวเราลองเข้าไปบ้านผีสิงอีกรอบนึงแล้วกันนะคะเมื่อกี้พี่นิวยังแบบว่าสำรวจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็เดินเข้ามาเลยนะทุกคนแวบเข้าไปแบบนี้อันนี้คือเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาวงกตนะคะอุ้ยอุ้ยเจ้าหูไม่ได้มีแค่ไมเคิลเบเยอร์นะคะมีผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยผีเปรตปะเนี่ยเฮ้ยผีเปรตเวอร์ชันเงาดำนะคะน่ากลัว <laughs> เดี๋ยวมีตัวอะไรอีกปะเนี่ยเราต้องสำรวจดีๆนะคะอ่ะตรงนี้มีไมเคิลเมเยอร์นะทุกคนตรงนี้อะไรเนี่ยโว้ยว่าจะไปผีผีอะไรเนี่ยเป็นผีผู้หญิงนะคะโอ้ยน่ากลัวผีผู้หญิงอยู่ในเขาวงกตโอ้ my god นี่ตัวอะไรมีตัวอะไรอีกเปล่าโว้ยอะไรอ๋อเป็นเมฆนะคะเอ้ยได้เมฆมาขี่โอ้หงอคงก็มานะทุกคนแล้วก็เจอเมฆเหาะได้อ๋อมองมุมนี้ก็เห็นนะว่ามีตัวอะไรบ้างก็รู้สึกว่าเจอผีแค่สามตัวนะคะโอเคงั้นเราออกไปกันดีกว่านะคะเพราะเราได้เมฆขี่ได้มาแล้วนะทุกคนงอเป็นหงอคงอีกแล้วนะคะเย้ สุดยอดเลยแบบนี้ชอบมาก